สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆนักเรียนของครูนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วสำหรับวิชาการงานอาชีพนะคะลูก วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง การทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะคะ คุณครูขอ กล่าวถึงจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ให้เด็กๆได้ ทราบก่อนนะคะสำหรับ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้มีจุดประสงค์การเรียนรู้อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ จุดประสงค์นะคะ การเรียนรู้สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้มีสามข้อก็คือ หนึ่ง อธิบายวิธีการทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมได้ สอง เขียนประโยชน์ของวิธีการทำความสะอาดห้องน้ำและห้องห้องส้วมได้นะคะ และ สาม เห็นความสำคัญของวิธีการทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมนั่นเองนะคะ เด็กๆ คุณครูนะคะ ขอขอบคุณที่มานะคะ คลิปวิดีโอ YouTube ที่คุณครู นำมาเสนอนะคะ ให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นลิงก์ที่มานะคะ ที่คุณครู ค้นค้น YouTube มาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ เด็กๆ
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับ Teacher ลัคนาอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ Teacher จะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ต่อจากครั้งที่แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนะคะ การทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมนั่นเองนะคะ นักเรียนรู้จักห้องน้ำห้องส้วมไหมคะว่าเขาใช้ทำอะไรกันนะคะ ห้องน้ำห้องส้วมนะคะ เป็นห้องที่ใช้สำหรับอาบน้ำชำระล้างร่างกายนะคะ แล้วก็ขับถ่ายเป็นประจำนะคะ จึงจะต้องมีความจำเป็นที่เราเนี่ยจะต้องมีการทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะ เพราะถ้าเราปล่อยนะคะคราบเศษผงฟองสบู่หรือว่าตะกอนน้ำต่างๆนะคะ ให้ติดกับสุขภัณฑ์ของเราหรือผนังห้องเราน้ำของเราเนี่ยค่ะนานๆอ่ะมันก็เลยจะทำให้เราเกิดคราบสกปรกได้นะคะ และที่สำคัญมันจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะ อาจจะทำให้ห้องน้ำของเราเนี่ยค่ะมีกลิ่นเหม็นนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะทำความสะอาดครั้งต่อไปอะค่ะ จะทำความสะอาดได้ยากนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ และห้องส้วมมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือน้ำยานะคะ และผงทำความสะอาดนะคะ ใช้ทำอะไรคะ ใช้กำจัดคราบสกปรกต่างๆในห้องน้ำของเรานั่นเองค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างเห็นไหมคะในรูปนะคะ จะเป็นน้ำยาสำหรับล้างทำความสะอาดห้องน้ำของเรานะคะ ต่อไปค่ะ แปรงขัดค่ะ แปรงขัดนะคะ ใช้ขัดพื้นนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ต่างๆ ภายในห้องน้ำของเรานะคะ ลักษณะของแปรงขัดก็จะมีหลายๆรูปแบบนะคะ นักเรียนมาดูตัวแรกก่อน ตัวแรกตัวนี้นะคะ จะเป็นแปรงพลาสติกนะคะ แล้วก็แปรงใยมะพร้าว จะมีลักษณะนะคะ ก็คือมีด้ามจับยาวนะคะ ใช้สำหรับขัดถูโถส้วมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูอันต่อไปเลยค่ะ แปรงใยสังเคราะห์ค่ะ แปรงตัวนี้นะคะใช้สำหรับขัดพื้นนะคะ ผนังกระเบื้องนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ ตามกระเบื้องอะค่ะ เราเราใช้กระเบื้องที่พื้นนะคะ เราสามารถใช้แปรงใยสังเคราะห์นะคะ ในการขัดพื้นได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ จะเป็นอุปกรณ์อื่นๆค่ะ อุปกรณ์อื่นๆก็อย่างเช่นพวกถังน้ำนะคะ นักเรียน ถังน้ำก็ใช้สำหรับรองน้ำสำหรับล้างคราบน้ำยานะคะ ล้างล้างคราบผงซักฟอกหรือ ล้างคราบผงที่ใช้ในการทำความสะอาดห้องน้ำได้นะคะ ต่อไปค่ะ ถุงมือยางนะคะ ถุงมือยางใช้สำหรับสวมใส่ค่ะ เพื่อป้องกันเนี่ยค่ะ ไม่ให้ผิวหนังของเรานะคะ สัมผัสกับน้ำยานะคะ หรือผงทำความสะอาดนั่นเองนะคะ ต่อไปขันน้ำค่ะ ขันน้ำก็ใช้สำหรับตักน้ำนะคะ สำหรับสำหรับล้างคราบน้ำยานะคะ แล้วก็ผงทำความสะอาดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำนะคะใช้ขัดนะคะ อ่างล้างนะคะ อ่างล้างหน้าต่างๆนะคะ หรือที่วางสบู่นะคะ และก็ที่วางยาสระผมด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นผ้าปิดจมูกและปากนะคะ ในขณะที่เราทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมอยู่นะคะ เราสามารถใช้ผ้าปิดจมูกปิดปากได้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเนี่ยสูดกลิ่นนะคะ น้ำยาหรือผงทำความสะอาดโดยตรงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ รองเท้ายางหรือว่ารองเท้าบูทค่ะ ใช้สวมใส่นะคะ ขณะทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ เท้าของเราเนี่ยค่ะ ไปสัมผัสกับน้ำยาหรือว่าผงทำความสะอาดโดยตรงนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมนะคะ นักเรียนต้องถ้าสมมติว่า ที่บ้านของเราเนี่ยมีการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม นักเรียนก็สามารถรู้จักแล้วว่าอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ และวิธีการใช้เนี่ยต้องใช้ยังไงนะคะ อะไรบ้างสมควรที่จะใช้ในขณะที่เราทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ หรือทำความสะอาดห้องส้วมนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเลยนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูวิธีการนะคะทำความสะอาดสุขภัณฑ์ในห้องน้ำและห้องส้วมค่ะ อ่าเรามาดูอันแรกเลยนะคะ อ่างล้างหน้าค่ะ อ่างล้างหน้านะคะ เวลาเราจะทำความสะอาดนะคะ ให้เราใช้นะคะ ฟองน้ำชุบน้ำยาทำความสะอาดนะคะ ขัดให้ทั่วนะคะ ทั้งด้านในและด้านนอกนะคะ จากนั้นเราก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะเช็ดด้วยผ้าแห้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า เรามาดูโถส้วมค่ะ โถส้วมนะคะ เวลาวิธีการทำความสะอาดก็คือ ให้เราเนี่ยค่ะ เทน้ำยาทำความสะอาดลงไปนะคะ แล้วก็ใช้แปรงด้ามยาวนะคะ ขัดด้านในให้ทั่วเลยนะคะ แปรงด้ามยาวเมื่อสักครู่ที่นักเรียนเห็นนะคะ ใช้แปรงตรงนั้นตัวนั้นนะคะ ขัดตรงบริเวณด้านในโถส้วมให้สะอาดนะคะ ส่วนภายนอกนะคะ เราอาจจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำยาขัดให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการล้างนะคะ ด้วยน้ำสะอาดนะคะ ทั้งภายในและภายนอกนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นนะคะ ส่วนของพื้นและผนังห้องน้ำนะคะ ที่ทำมาจากกระเบื้องนะคะ วิธีการทำความสะอาดนะคะ พื้นเนี่ยค่ะ เราสามารถทำความสะอาดโดยการเทน้ำยานะคะ หรือว่าผงขัดพื้นนะคะ เทลงไปบนพื้นได้เลยค่ะ ที่มีพื้น อ่า ขณะที่เปียกนะคะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ ใช้แปรงใยสังเคราะห์ค่ะ ขัดให้สะอาดนะคะ ถ้าว่าเป็นพื้นซีเมนต์นะคะ เราก็ควรใช้แปรงลวดนะคะ แปรงลวดในการขัดนะคะ ต่อไปค่ะ ผนังห้องน้ำค่ะ อ่า ผนังห้องน้ำที่เป็นกระเบื้องนะคะ ให้เราเนี่ยค่ะใช้ฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำยาทำความสะอาดนะคะ เช็ดให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้งนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นวิธีการทำความสะอาดสุขภัณฑ์ในห้องน้ำและห้องส้วมนะคะ นักเรียนเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะคะ อ่า ต่อไปค่ะเรามาดูการจัดวางนะคะ ของใช้ในห้องน้ำและห้องส้วมค่ะ ว่าจะมีวิธีการจัดวางยังไงนะคะ อ่า อย่างแรกเลยนะคะ ของใช้ในห้องน้ำและห้องส้วมนะคะ อย่างเช่นพวกสบู่ ยาสระผม ยาสีฟัน แปรงสีฟันนะคะ เราควรที่จะจัดให้เป็นระเบียบนะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกนะคะในการหยิบใช้แล้วก็ดูสวยงามด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์พวกเนี้ยหรือว่าของใช้พวกเนี้ยค่ะ ตั้งสเปะสปะ มันก็จะทำให้ห้องน้ำของเราดูไม่สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการจัดวางให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมนะคะ เราจะควรที่จะนะคะล้างให้สะอาดก่อนนะคะผึ่งให้แห้งก่อนนำไปเก็บนะคะ ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ ส่วนน้ำยาทำความสะอาดนะคะ เราก็ต้องมีการปิดฝาให้สนิทก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปิดไม่สนิทมันอาจจะเกิดเกิดการหกหรือเลอะได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อเราเก็บอ่า เก็บนะคะ เราสมควรที่จะเก็บในบริเวณที่ไม่มีแสงแดดส่องถึงนะคะ ค่ะนักเรียนและนี่ก็คือนะคะ ความรู้หรือข้อมูลต่างๆนะคะ ที่จะช่วยดูแลทำความสะอาดห้องน้ำของเรานั่นเองนะคะ ทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะ แล้วก็การจัดวางนะคะ สิ่งของต่างๆนะคะ ภายในห้องน้ำห้องส้วมของเรานะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้นะคะ ที่ teacher ได้สอนไปในวันนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ ลองไปจัดวางนะคะ ของใช้ต่างๆนะคะ ในห้องน้ำของเราเนี่ยค่ะ ให้มีความระเบียบเรียบร้อยนะคะ ห้องน้ำของเราจะได้สะอาดและสวยงามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher นะคะ จะมีนะคะวิดีโออีกหนึ่งวิดีโอนะคะ จะเป็น สิบเจ็ด คำแนะนำนะคะ เพื่อห้องน้ำที่สะอาด
อ่านะคะเด็กๆ สำหรับนะคะคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ